ไปยิงปืนขู่
อืม
คนในซอย
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยคนในซอยเขาก็ไปแจ้งความ
อืม
สุดท้ายตำรวจก็เลยจะต้องบุกค้นบ้านคุณผู้ชมเห็นสมชายไหมฮะลักปืนใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะใช่ปืนหรือเปล่านี่
ปืน
ภาพนี้คือเป็นวงจรปิดนะฮะขณะที่นายสมชายเองเนี่ยกำลังถือปืนต้นสายปลายเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับเรื่องราวเนี่ยมันมาจากที่นายสมชายเนี่ยเขาโดนหมายศาลของจังหวัดหลังสวนออกหมายจับเนี่ยนะฮะความผิดเรื่องยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรในเมืองหมู่บ้านทำให้ผู้อื่นตกใจแล้วตำรวจเองเนี่ยเขาบุกค้นมันจะมีรู้สึกเป็นวงเป็นคลิปตอนตำรวจเข้าค้นเปิดคู่ขนานกับคลิปตอนตำรวจเข้าค้นเนี่ยฮะ
ลูกซองยาว
แต่ปรากฏว่านายสมชายสามารถปีนหน้าต่าง
อืม
แล้วก็ถือปืนหนีออกไปได้ นี่ฮะ เปิดเสียงด้วยฮะในคลิปฮะ ตำรวจเนี่ยปิดล้อมบ้านนะฮะของนายสมชายนี่ คุณผู้ชมครับนี่คือตอนตำรวจไปค้นแต่สุดท้ายเจ้าตัวปีนหน้าต่างพร้อมกับปืนหลบหนีออกไปได้ล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้เราก็เลยได้มีการไปติดตามเรื่องนี้เราได้มีโอกาสคุยกับผู้เสียหายด้วยใช่ไหมก็คือทางด้านของคุณสถาพรคุณผู้ชมฮะเราก็ถามคุณสถาพรว่าต้นสายปลายเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าคุณสถาพรเองเนี่ยกับทางครอบครัวเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหากับนายสมชายเนื่องจากว่าตัวของนายสมชายเองเนี่ยมักจะจอดรถกระบะเนี่ยขวางปิดถนนแล้วระหว่างนั้นเองเนี่ยตัวเองขับรถออกมาก็เลยมีการขอให้ทางฝั่งสมชายเนี่ยถอยรถแต่นายสมชายไม่พูดพร่ำทำเพลงยกปืนขึ้นแล้วจะยิงญาติของเขาคุณผู้ชมฮะในจังหวะนั้นเนี่ยญาติของเขาก็เลยถ่ายคลิปมือถือเอาไว้ได้เดี๋ยวมันจะมีคลิปมือถืออีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
พอเขาถ่ายเสร็จเห็นบอกสมชายมันเห็นว่ากำลังถ่ายมือถืออยู่มันก็เลยปัดมือถือ มันมีคลิปฮะตอนที่ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยยกมือถือขึ้นมาถ่าย นี่คือตอนสมชายเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไม่ยอมถอยรถให้
อืม
แล้วมันชักปืนขู่คนในพื้นที่พอคนในพื้นที่เนี่ยจะยกมือถือถ่ายมันก็เลยข่มขู่บอกถ่ายใช่ไหม อุ้ยอุ้ย
ถ่ายใช่ไหม ถ่ายใช่ไหม
จนกระทั่งชาวบ้านต้องเอามือถือลงฮะไม่อย่างนั้นตายแล้วก็สู่ปฏิบัติการปิดล้อมจนกระทั่งนายสมชายถือปืนหนีออกจากบ้านไปอย่างลอยนวลวงจรปิดที่เห็นตอนถือปืนล่าสุดวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะสมชายก็เลยเหมือนกับเป็นบุคคลที่ชาวบ้านเองเขาหวาดกลัวใช่ไหมเพราะถือว่ามันมีปัญหากับคนในพื้นที่ล่าสุดวันนี้เองเนี่ยทางทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับภรรยาของนายสมชายเราเองเนี่ยก็ได้สอบถามว่าตอนนี้สมชายเนี่ยเข้าใจว่าหลบหนีใช่ไหม
ค่ะ
ภรรยาเขาเล่าว่ายังไงบ้างทำไมลุงดุเหลือเกิน
ค่ะทางด้านของป้านงนะคะซึ่งเป็นภรรยาของนายสมชายเนี่ยบอกว่าพักหลังมานี้ก็ไม่ได้เดินทางเข้ามาอยู่ที่บ้านกับสามีเพราะว่าต้องดูแลหลานอยู่ที่อำเภอเมืองชุมพรสามีก็เลยอยู่บ้านคนเดียวส่วนถ้าถามว่าพฤติกรรมของสามีที่ว่าไปขู่ชาวบ้านในพื้นที่หรือข่มขู่ปลัดกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเธอบอกว่าป้านงบอกว่าไม่รู้เลยว่าสามีไปทำแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆสามีของเธอคือสมชายเนี่ยหายไปจากบ้านตั้งแต่ 19 เมษายนซึ่งเป็นวันที่ตำรวจมาปิดล้อมนะคะเห็นว่าหนีเข้าไปที่ป่าหลังบ้านที่เป็นสวนทุเรียนมีพื้นที่ติดกับภูเขาถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อสามีไม่ได้แต่อยากจะฝากบอกให้เขามามอบตัวค่ะ
คือเพิ่งรู้ภายหลังเหมือนกัน
อืมรู้ว่ายังไงบ้างครับ
รู้ว่ามีตำรวจมาบุกจับอะค่ะ
อืม
ค่ะก่อนหน้านี้อะค่ะคือผู้กำกับ
อืม อืม
เรียกไปบอกให้ทราบอะค่ะ
ครับอืม
ว่า มีการ ออกหมายจับ
อืมอืมอืมแล้วเขายอมรับไหม
ค่ะ
หรือว่าเขาก็ไม่เขา
อ๋อตอนนั้นเขาไม่อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อเขาอยู่กี่คนนะครับบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้นี่ คือ
ไม่อยู่ด้วย
อยู่กันสองคนค่ะแต่ว่าแม่ไปเลี้ยงหลานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
อืมแปลว่าเขาจะยิงอะไรแถวเนี้ยก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะแล้ว
คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดนะฮะทีมที่เข้าไปจับกุมเนี่ยแล้วโดนทางด้านลุงสมชายแกยิงสู้เนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้มีการออกหมายจับแล้วนะครับเพราะที่จริงลุงเองแกก็อายุเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือยังสามารถหนีฝ่ายปกครองได้คุณผู้ชมฮะก็แสดงว่าไม่ธรรมดาและต้องบอกว่าลุงคนแก่คนนี้ที่ทางด้านฝ่ายปกครองเขาต้องล่าตัวเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่แกจะปีนหน้าต่างหนีพอแกรู้ว่าแกโดนล้อมจับเนี่ยแกเคยขู่ฆ่าเอาไว้ด้วยนะฮะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่แกเจอกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านหรือปลัดอำเภอสวีใช่ไหมแกจะยิงทิ้งทันทีฮะนี่เลยกลายเป็นบุคคลอันตรายที่วันนี้คนในพื้นที่เขาก็หวาดกลัวส่วนฝ่ายปกครองก็กำลังปิดล้อมแล้วก็ไล่ล่าแต่ยังไม่เจอตัวขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้เมียเองก็ขอให้ผัวมามอบตัวซะเถอะส่วนทางด้านลูกเขยของลุงสมชายก็คือคุณเล็กคุณเล็กก็บอกว่าเอาจริงที่เห็นภาพแกถือปืนเนี่ยแล้วแกเหมือนกับอาละวาดยิงปืนแกเป็นไบโพล่า
อืม อืม ค่ะ
อารมณ์แกขึ้นขึ้นลงลงแต่แกไม่เคยทำร้ายใคร เราก็บอกไม่ทำร้ายได้ไงคลิปเสียงปืนเมื่อกี้เนี้ย
อืม
ตอนที่แกไม่ยอมถอยรถให้เพื่อนบ้าน แล้วในคลิป แกยิงปืนใส่เพื่อนบ้าน ปรากฏว่าคุณเล็กบอกโอ๊ยอันนี้เขาไม่เรียกว่าจะทำร้ายพ่อน่าจะยิงขู่เนื่องจากว่าถ้าลุงสมชายจะฆ่านะป่านนี้ไอ้คนถ่ายคลิปตายไปนานแล้ว
รอบก่อนเหมือน มีปลัดอะไรสักอย่างนี่แหละ มาเรื่อง มีที่นี่แหละก่อนหน้านี้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้หรืออะไรนี่แหละนะผมไม่แน่ใจจำเรื่องเขาโครงไม่ได้เท่าไหร่แต่ก็ ที่ทราบมาก็ประมาณนั้นก่อนโดยถ้ามองมุมกล้องเนี่ยอาจจะดูเหมือนเขาจะยิงอะนะแต่ก็คือถ้ามองเรามองตามความเป็นจริงกลางๆเลยอะคือถ้าเขาจะยิงจริงๆอะเขาไม่ได้ ถ้าเขาตั้งใจฆ่าผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าด้วยเขาบอกว่าเป็นปืนลูกซองใช่ไหมถ้าปืนลูกซองเนี่ยถ้าเขายิงกราดไปเนี่ยยังไงเขาก็ไม่รอดครับไม่รอดแน่นอน